เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว มารวยรวยปังปังกันต่อเห็นชัดไหมคะ ต้องทำแบบไหนเนี่ยถึงจะชัดเนาะ เห็นชัดไหมพี่ทำโทรศัพท์แบบไหนเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวทำให้มันไอ้นั่นก่อน อ่า นั่น นี่ดึกแล้วค่ะเหนื่อยเหนื่อย ไม่อยากเคลื่อนไหว ท่าทางไม่อยากเคลื่อนไหว อ่ะตัวหนังสือจะออกลาวๆหน่อยนะวันนี้นะ ดูกันไปนะคะ ลุ้นกันไป มาแล้วของเราปังปัง ปังปังรวยรวย หวยหวย หวยหลายหุ้นหลายหวยของเรานะคะ โอ้ยเยอะอย่างเงี้ย เบาๆกันนะคะน้องๆเบาๆกันนะ หุ้นมี มีหลุดมีมีมีเข้ามีหลุดเนาะ เราก็ว่ากันไปว่าเราจะเอายังไง เราก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาตามที่มีหรือไม่น้องๆชอบอันไหนหรือไม่ชอบก็แล้วก็ตามใจนะคะ ตัวหนังสือลาวลาวเนาะ <laughs> ลาวนี่ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นเขานะ ตัวหนังสือลาวนี่สวยนะชอบนะ ชอบนะ พี่ชอบตัวหนังสือลาว อยากจะเรียนอยู่แต่โอ้ ไม่ไหว แค่ทำหวยนี่ก็แย่ เนาะ นานๆจะเขียนเล่นๆอย่างนี้สักทีเนาะ <laughs> พี่ไม่ค่อยลากหางวันนี้ลากหางซะเล่นเล่นซะเป็นเป็นของเล่นเลย นะ เขียนสนุกสนุกอะค่ะน้องๆจะได้ไม่ไม่เบื่อ ถ้าเขียนไอ้นั่นมากมันก็ไม่ค่อยนี่เนาะ ลากหางสักหน่อยวันนี้เผื่อปังพรุ่งนี้ เอาปังๆไปเลยเราเนาะ อืม ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อทุกวันอันนี้อันนี้เลขเก้านะคะอันนี้เลขเก้านะไม่ใช่เลขแปดนะเลขเก้านะ ที่เขียนตอนแรกเขียนเป็นเลขอะไรไม่รู้เขียนเป็นเลขแปดละมั้ง ก็เลยขีดเป็นเลขเก้าเพราะมันเป็นเลขเก้า นี่ไงจะจะไอ้นี่อ่ะ จะเรียนแบบกันนะสิ นี่ นี่เกือบตัวเดียวกันเปลี่ยนแค่เลขเก้าก็ดูสิคะน้องๆนะ เลขมันจะมาคล้ายๆกันนะ เลขมันจะคล้ายๆกันนะ เออวันนี้หนึ่งมาจ้างหนึ่งมาพี่ไม่มีหนึ่งซะ โอมแต่มันแต่ในนี่มีนะ พี่ก็ทำแยกนะก็มีแต่ชุดรวมไม่มี ชุดรวมศูนย์ไม่มียังมีศูนย์เลยเนาะ ไอเนี่ยศูนย์มามากเลยวันนี้ศูนย์มาเยอะกว่าทุกวัน เยอะมากพี่คิดว่าพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้ศูนย์ห้านะคิดว่านะ จะเยอะเหมือนกันพรุ่งนี้นะ ศูนย์ห้าหนึ่งหรือเก้านี่แหละ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้าเก้าอะไรประมาณนี้นะพี่คิดว่านะพรุ่งนี้เยอะแน่นอน แต่เลขแต่เลขเด่นพี่ไม่มี พี่ก็มีอยู่ศูนย์เนาะ มีเด่นอยู่ เดี๋ยวจะลงให้นะคะเป็นชุดรวมนะคะ อ่ะพอประมาณค่ะ ประมาณนี้นะคะเจอกันค่ะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ